โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจ JoExsalader นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับเกม rov Serve Beta จีนนะครับผมก็ Serve Beta จีนนะครับได้ทำการอัปเดตเอา skin เข้ามาใหม่แล้วครับแล้วก็ระบบเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมแต่ระบบเนี่ยก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับก็ผมยังไม่พาเข้าไปดูดีกว่า แต่ แน่ๆเลยนะครับตอนนี้ skin นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็เป็น skin สกัด1ตัวครับผมที่ผมโคตรอยากได้เลยคือผมรอมานานแล้วผมรอมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่เขา spoil ออกมานะครับแต่ เพิ่งเอาเข้ามาเซิร์ฟเบต้านะครับแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเอาเข้ามาหรือยังอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับก็คือว่าผมอัปเดตเสร็จปุ๊บผมทำคลิปทันทีนะครับผมสำหรับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin แต่ละ skin มีอะไรบ้างนะครับผมไป let's go เนี่ยมันแต่ก่อนนะเว้ยมันจะมาเปิด skin เนี่ย แบบ skin rare ๆมาขายเว้ยขายแบบเป็นเพชรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี้ยมีนะเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายไปแล้วมันจะเริ่มมาเป็นอีเวนต์เว้ยใครที่อยากได้ skin ในเซิร์ฟเบต้านะครับก็ สะสมเพื่อนักสะสม skin ทั้งหลายนะครับก็เก็บเพชรไว้ดีๆครับผมช่วงปีใหม่นะครับมันจะมาเปิดขายนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดปีที่แล้วก็มาเปิดขายนะครับน่าจะเป็นตัว วูคองร่างสีฟ้าร่าง Roblox อะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราเลื่อนไปเลยนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมว่าปีใหม่ปีนี้เก็บเพชรไว้ดีๆครับผมเชื่อผมเหอะ มันมี skin มาขายแน่นอนนะครับผมหรือไม่ก็กิจกรรมนะ สองอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เราเข้ามาดู skin เนาะผมก็จะไม่พูดอะไรมากมายก็แล้วกันนะครับ โอเคเลื่อนไปเรื่อยๆเลย skin แรกของเรานะครับนั่นก็คือตัวอะไรวะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้แต่รู้ว่ามันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วอุ้ย อิกกี้เหรออิกกี้ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้อิกกี้ตัวนี้น่าจะ มีแล้วในเซิร์ฟไทยนะครับผม ตัวนี้น่าจะมีแล้วนะในเซิร์ฟไทย แต่รู้ป่ะอิกกี้ตัวนี้ที่ผมชอบตัวอย่างเดียวเลยรู้ป่ะคืออะไรคือดาบที่มือเขา เนี่ยโคตรชอบผมเป็นคนที่ชอบดาบคาตานะมากเว้ยแต่ดาบคาตานะที่มีด้ามจับสีขาวเนี่ยผมโคตรชอบนะครับ ผมก็สะสมไว้ละ1อันนะครับเป็นดาบคาตานะนะครับไม่ใช่ดาบโซโลนะเว้ยไม่ใช่ดาบโซโลเป็นดาบคาตานะ เปล่าๆอ่ะนั่นแหละไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรนะครับเป็นดาบเปล่าๆนะครับ1อันนะครับผมสะสมมาอยู่ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบดาบคาตานะมาก โอเคตัวต่อไปนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ไอตัวขี่ม้า ตัวหนึ่งและตัวขี่ม้าตัวหนึ่งเพราะว่าโลโก้มันใหญ่มากนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยร่างนี้เลยผมบอกเลยว่าร่างนี้เลยเพราะว่า โลโก้หน้าเว็บมันใหญ่มากครับสำหรับตัวนี้หุ้ยออกมาจากมิติด้วยโคตรเท่ และผ้าคลุมมีอักขระด้วยครับโอ้โหเฮียโคตรเท่ ม้าไซบอก ดูดิ เฮ้ยตัวเนี้ยผมไม่รู้เป็นไรเว้ยผมชอบเอาตัวเนี้ยไป roam เอาไป roam เก่งมากตัวเนี้ยไป roam เก่งมาก เพราะว่ามันได้ทั้งล้วงแล้วก็เข้าและออกได้ด้วยในเซิร์ฟเบต้านะผมตัวเนี้ยเอาไปล้วงบ่อยมาก อุ้ยตัวนี้อุ้ยโคตรเท่ เย้ <laughs> สวยว่ะแต่ละตัว skin ผมบอกเลยว่า skin patch นี้ผมรู้สึกว่าผมชอบว่ะเนี่ยดูดิสวยปะ สวยนะ โอ้โหโคตรเท่เลยแต่ละตัว เพชรในมือมันสั่นว่ะ เพชรในมือมันสั่นว่ะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเอาเข้ามา แบบทำอีเวนต์หรือทำอะไรนะผมบอกเลยว่าผมไม่ขาดแน่นอนผมบอกเลย แค่นั้นแหละเอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยที่ผมโคตรอยากได้ผมบอกเลยว่าผมโคตรอยากได้ เนี่ยสกัดร่างมาเฟียโคตรเท่เหี้ย ดูดิโคตรเท่ ดูดิร่างมาเฟียไอ้สัสใส่สูทด้วย ใส่สูทผูกไทยังไงไล่ต่อยคนน่ะโหโคตรเท่ ตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายน่าจะเป็นซีเนียลนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับตัวสุดท้ายเป็นซีเนียลเลยผม spoil เลย ผมบอกเลยว่า patch เนี้ยเอาใจสาย roam มากๆนะครับ roam ตัว roam โคตรเยอะนะครับผม skin roam โคตรเยอะ ตัวสุดท้ายเป็นซีเนียลเป็นซีเนียลร่างไซบอร์กสีเขียว spoil ครับอันนี้ผม spoil เลย เพราะว่า หน้าเว็บมันก็มีอยู่เนาะหน้าเว็บเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับก็เลย spoil เลยครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวจริงเลยว่าสวยหรือเปล่าแต่ในรูปสวยมากนะครับในรูปสวยมากแต่ผมไม่รู้ว่าตอนที่เราเอามาเล่นเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี่ ไหนวะไหนวะนี่ตัวนี้เลยเหมือนตะกั่วแตนนะครับเป็นไง เหมือนตะกั่วแตนปะเหมือนตะกั่วแตนมวยอ่ะ เนี่ยดูดิก็เท่นะครับ เท่มาก โอเค ไปละไว้เจอกันเจอกันอ้าว